ตั้งนะโมสามจบ ท่องว่า ฤทธิ ริติ มิติ จุติ ธรณีปริตะ สมุหติ สมุหตา สมุหเสมา สมุหไนยะ เอวัง เอหิ เป็นคาถาของครูบาเจ้าศรีวิชัย ที่ยายสายทองเคยได้ยินมานานว่า หากแตะธรณีแล้ว ท่องจะได้ฝากตัวไว้กับพระแม่ธรณี คืนนั้น ลมเย็นพัดผ่าน เสียงกระซิบดังก้องจากพื้นดินว่า ลูกของแม่จะไม่ยากจนอีกต่อไป เช้าวันถัดมา ยายสายทองเดินไปหลังบ้าน และพบไหเงินไหทอง ฝังอยู่ใต้พื้นดิน ข้างธรณีที่เธอแตะเมื่อคืน นับแต่นั้นมา ใครจะเข้าออกบ้าน ยายก็จะบอกว่า แตะธรณีก่อนนะลูก ให้แม่ธรณีเปิด